สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life ชีวิตเปี่ยมล้นกับผม ชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพันวันนี้เราจะศึกษาพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดด้วยกันครับเชิญครับ
สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงแปด
ในปีที่เจ็ดแห่งรัชกาลเยฮู โยอาชทรงเป็นกษัตริย์และพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสี่สิบปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าซิบียาชาวเบเออเชบา และโยอาชทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตลอดรัชกาลของพระองค์ที่เยโฮยาดาปุโรหิตได้แนะนำพระองค์ แต่พวกเขายังไม่ได้รื้อปูชนียสถานสูง ประชาชนยังคงถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมในปูชนียสถานสูงเหล่านั้น โยอาชตรัสกับพวกปุโรหิตว่าเงินทั้งสิ้นอันเป็นของถวายที่บริสุทธิ์ซึ่งนำเข้ามาในพระนิเวศของพระยาเวห์ได้แก่เงินที่เรียกจากแต่ละคนคือเงินที่กำหนดให้เสียและเงินทั้งสิ้นที่ประชาชนถวายด้วยความสมัครใจ จะนำมาไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ให้ปุโรหิตแต่ละคนรับเงินนั้นจากคนที่รู้จักกันให้พวกเขาซ่อมพระนิเวศตรงที่ที่เห็นว่าต้องการซ่อมแซม ต่อมาในปีที่ ยี่สิบสาม แห่งรัชกาลพระราชาโยอาช พวกปุโรหิตไม่ได้ซ่อมแซมพระนิเวศเพราะฉะนั้นพระราชาโยอาชจึงทรงเรียกปุโรหิตเยโฮยาดาและปุโรหิตอื่นๆและตรัสกับพวกเขาว่าทำไมท่านจึงไม่ซ่อมแซมพระนิเวศเพราะฉะนั้นอย่ารับเงินจากคนที่ท่านรู้จักเพื่อตัวเองเลยแต่ให้ส่งไปเพื่อซ่อมแซมพระนิเวศพวกปุโรหิตจึงตกลงกันว่าจะไม่รับเงินจากประชาชนอีกและจะไม่ซ่อมแซมพระนิเวศ
ครับจากพระธรรมตอนที่เราได้อ่านในวันนี้เราก็พบว่าชีวิตของโยอาชเนี่ยเกิดมา อยู่ภายใต้การดูแลของเยโฮยาดาปุโรหิตและทำให้ชีวิตของโยอาชเนี่ยสามารถที่จะดำเนินใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ keyword หรือคำสำคัญที่เราได้เห็นในชีวิตของโยอาชก็อยู่ในบทที่สิบสองข้อที่สองครับซึ่งบอกว่าและโยอาชทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตลอดราชการของพระองค์ที่เยโฮยาดาปุโรหิตได้แนะนำพระองค์ ประเด็นมันอยู่นี้ครับคือชีวิตของโยอาชเนี่ยอยู่ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าดีตลอดที่เยโฮยาดา ยังอยู่กับโยอาชแต่เมื่อเยโฮยาดาจากไปแล้วเนี่ยมันเกิด สิ่งที่ทำให้โยอาชเนี่ยอาจจะดูไขว้เขวไปบ้างอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ใช่เพียงแค่ให้เขาเติบโตผ่านทางชีวิตของเรา เท่านั้นแต่ต้องเรียนรู้ที่จะเสริมเขาจนกระทั่งเขาสามารถจะเติบโตไปได้ตัวของเขาเองได้ในที่สุดนะครับเราพบตอนนี้ว่าโยอาชมี จริยธรรมค่อนข้างดีเมื่อโตขึ้นมาแล้วก็ ปกครองประเทศอยู่เราไม่แน่ใจว่าความปรารถนาของเขาในการที่จะบูรณะพระพระวิหารเนี่ยพระนิเวศของพระเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นในปีใดของ รัชกาลของโยอาชแต่เรารู้แน่ๆว่า เมื่อเขาคิดที่จะบูรณะเนี่ยมันก็ผ่านไปหลายปีแล้วมันก็ไม่ไม่เป็นผลสักทีหนึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเราพบว่ามันเกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ ไม่ เป็นสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจนทำให้มีการใช้ เงินที่ระดมทุนมาเนี่ยอย่างการซ้อนกันไปซ้อนกันมา อย่างเช่นเราเห็นใน ตั้งแต่ข้อที่สี่ลงไปเนี่ยเราพบว่า เงินบางส่วนเนี่ยเมื่อมีการระดมทุนกันแล้วเนี่ยก็ถูกนำไปใช้คือไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนนะครับก็กองไว้ก่อนแล้วบอกว่า ประมาณว่าประมาณว่าถ้ามีเงินเมื่อไหร่ถ้ามีเงินเหลือเมื่อไหร่เราก็จะบำรุงบูรณะตัวอาคารสถานที่คราวนี้พอพอมันไม่ได้จัดสรรอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่มีเงินเหลือสักทีครับเพราะว่าถึงเวลาเงินเข้ามามันมีสิ่งที่ต้องใช้ก็ใช้ไปเงินเข้ามามีสิ่งที่ใช้ก็ต้องใช้ไปแล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่ต้องใช้มันก็ต้องใช้จริงๆแล้วมันก็ไม่มีสิ่งที่จะบอกเราว่าเขาใช้ในทางที่ผิดหรือหรืออย่างใดดูเหมือนว่าเขาจะใช้ในทางที่ถูก แต่การเพียงเพราะว่ามันใช้ในทางที่ถูกเพียงเพราะว่าเราใช้อย่างสัตย์ซื่อชอบธรรม แต่ขาดระบบในการจัดการเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่เพียงพอต่อการบริหารที่ดีดังนั้นจึงจะต้องจะต้องมีการตั้งงบประมาณขึ้นมาต่างหาก ในเวลานี้โยอาชก็เลยตั้งงบประมาณขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าโอเคตรงนี้จะมีเรื่องของระบบ เงิน ช่วยเหลือชีวิตหรือค่าครองชีพนะอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้วก็จะมีระบบเรื่องของ ค่าก่อสร้างเนี่ยต่างหากแยกออกจากกัน แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เราเห็นว่าเกิดความชัดเจนใช่ไหมครับเกิดความโปร่งใสแล้วก็เกิดความเสียสละมีระบบจิตวิญญาณที่ดีท่ามกลางปุโรหิตเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะงดรับเงินบางส่วนที่ควรจะเป็นเงินของการบูรณะ สถานที่บูรณะ พระพระนิเวศของพระเจ้าเขาก็ยังคงมีกินอยู่ในอีกงบประมาณหนึ่งเพื่อมาให้เพื่อจะให้มันเกิดความชัดเจนในการที่จะจัดสรรงบประมาณจนในที่สุดก็มีเงินพอที่จะบูรณะได้อีกด้านหนึ่งที่เราเห็นปัญหาก็คือว่าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการจัดสรรเงินเท่านั้นแต่ว่าการมอบหมายงานที่จะตรงต่อ ความถนัดหรือความรับผิดชอบของผู้ที่จะทำอย่างแท้จริง คือตอนนี้โยอาชก็มอบหมายไปให้กับพวกปุโรหิตซึ่ง ชำนาญในเรื่องของการสอน มากกว่าชำนาญในเรื่องของการก่อสร้างเขามอบหมายให้ปุโรหิตไปดูแลบูรณะซ่อมแซมแต่ปุโรหิตก็ไม่รู้จะบูรณะอะไรหรือว่าซ่อมในแง่ไหนก่อนหรือว่าจะเริ่มต้นที่ไหนเขาเขาขาดเรื่องของเอ่อทักษะในการที่จะบริหารงานก่อสร้างก็มีการปรับระบบใหม่ก็คือว่าเขาตกลงกันอย่างนี้บอกว่า ข้อที่แปดครับบอกว่าพวกปุโรหิตจึงตกลงกันว่าจะไม่รับเงินจากประชาชนอีกคือไม่รับเงินจากประชาชนเพื่อที่จะมาเข้าสู่กองกลางในการดูแล ค่าครองชีพอีก แต่ว่าจะจัดสรรเงินเหล่านั้นเนี่ยให้มันเข้าไปในอีก งบประมาณหนึ่งคืองบประมาณของการก่อสร้างและจะไม่ซ่อมแซมพระนิเวศคำว่าจะไม่ซ่อมแซมพระนิเวศนี่ไม่ใช่ประท้วงนะครับไม่ใช่บอกว่าเขางอนแล้วจะไม่ทำแล้วไม่ใช่แต่ว่าจะไม่ซ่อมแซมพระนิเวศคือมอบหมายงานนี้ให้กับคนที่มีหน้าที่โดยตรงในการที่จะดูแลงานก่อสร้างทำซะเอง อันนี้ก็จึงเกิดความชัดเจนขึ้นในการบริหารนั่งคุยกันได้ครับแทนที่จะทะเลาะกันแทนที่จะ มาชนกันแล้วก็แยกทางกันไปแต่ว่าเรามานั่งจัดการกันดีไหมแล้วก็ดูว่าอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดในการที่เราจะจัดสรรงบประมาณครั้งนี้อะไรคือสิ่งที่เราจะทำร่วมกันอะไรคือโปรเจกต์ที่เราจะทำร่วมกันในเวลานี้แทนที่เราจะโจมตีซึ่งกันและกันและโยนความผิดให้กับกันและกันเราลองมานั่งคุยกันดูว่าฉันจะช่วยคุณได้ไงคุณจะช่วยฉันได้ไงเราจะปรับตรงนั้นตรงนี้นิดนึงได้ไหมปรับตรงนี้ตรงโน้นหน่อยนึงได้ไหมเพื่อในที่สุดเราจะพบ จุดที่จะทำให้เราสามารถจะทำให้โครงการนี้สำเร็จไปได้นะครับแม้ว่าจะต้องใช้เวลามากขึ้นหน่อยขอให้ใช้ความอดทนที่จะคุยกันแล้วก็ใช้น้ำใจที่มีต่อกันแล้วก็ต่างคนต่างถ้อยทีอาศัยเราพบถึงจุดที่จะทำให้เราทำงานนี้สำเร็จจนได้นะครับอย่างที่เราได้เห็นในพระธรรมที่เราได้อ่านในวันนี้และประชาชนก็มีใจที่จะถวายเข้ามาเราจัดสรรงบประมาณอย่างถูกต้องปั๊บ เกิดการซ่อมแซมพระวิหารจนได้ขอพระเจ้าอวยพรในการที่เราจะดูแลคริสตจักรของพระองค์นะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูเหมือนว่าไม่ตรงใจเราบ้างดูเหมือนว่ายังไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้บ้างลองกลับมานั่งคุยกันลองกลับมานั่งจัดสรรกันแล้วก็อย่าโยนภาระให้กับกันและกันเพียงอย่างเดียวมองด้วยว่าเราจะมีส่วนอะไรได้บ้างคนอื่นนอกเหนือจากนี้จะมีส่วนอะไรได้บ้างในการที่จะเข้ามามีส่วนนะครับที่จะซ่อมแซมส่วนที่ดูเหมือนว่า ยังเป็นจุดอ่อนของคริสตจักรเราได้อยู่แล้วพระเจ้าจะอวยพรความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเราครับ